สวัสดีครับ วันนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ได้ดำเนินการนำรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่มาให้บริการกับพี่น้องประชาชนนะครับ ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลผาจุก ซึ่งถ่ายโอนมาสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ สำหรับโครงการนี้นะครับจะเป็นการคัดกรองพี่น้องประชาชนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับ ซึ่งทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเนี่ยได้ดำเนินการคัดกรองมาเบื้องต้น ในแต่ละจุดเนี่ยจะมีผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงทั้งหมดเนี่ยประมาณ สองร้อย ท่านนะครับที่มาเข้ารับบริการในแต่ละหนึ่งครั้งนะครับสำหรับรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่เนี่ยสามารถตรวจคัดกรองได้ทั้งมะเร็งปอดโรคโควิด สิบเก้า แล้วก็มีโรควัณโรคครับแล้วก็ในโรค ช่องทรวงอกอื่นๆนะครับที่ถ้าเอ็กซเรย์แล้วเนี่ยเห็นความผิดปกติในช่องทรวงอกเนี่ยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์มีกระบวนการที่จะดำเนินการส่งต่อเข้ารับการบำบัดรักษาต่อไปนะครับ ก็หวังไว้อย่างยิ่งว่าโครงการนี้เนี่ยจะเป็นการยกระดับ การตรวจสุขภาพของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งไปสอดคล้องกับนโยบายของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ ที่บอกไว้ว่าเป็นเมืองแห่งคุณภาพชีวิตนะครับก็ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือในการที่บริหารจัดการของโครงการนี้นะครับผม
ครับวันนี้ก็ทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับในส่วนของเรื่องโครงการสนับสนุนการให้บริการ คัดกรองสุขภาพโดยใช้รถรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับในเรื่องของ การแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนโดยใช้รถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่เนี่ยมาตรวจณจุดแรกวันนี้คือที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลผาจุกนะครับแล้วก็จะหมุนเวียนไปให้ครบครบทุกแห่งนะครับในจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อการ แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งบางท่านเป็นผู้สูงอายุนะครับ ในการเดินทางไปตรวจที่โรงพยาบาลอาจจะไม่สะดวก นะครับ ก็เลยมีการนำรถเอ็กซเรย์เคลื่อนที่มาบริการให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ควบคุมทั้ง เก้า อำเภอทั้งหมดนะครับ ก็จะหมุนเวียนตรวจไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อ คัดกรองไวสู่ สู่ภัยของวัณโรคในมะเร็งปอดก็พยายามแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้รวดเร็วยิ่งขึ้นครับกับนับวันนี้ที่ตำบลผาจุกนะครับ และต่อๆไปก็คงจะเป็นตำบลอื่นๆต่อไปครับ
รถเอ็กซเรย์นี่สะดวกสบายมาก เราได้ไม่ต้องไปที่โรงพยาบาลค่ะ จากเราไม่เคยตรวจเราก็มาตรวจใกล้ๆบ้านอย่างนี้ดีมากค่ะ อยากสนับสนุนให้มา งี้บ่อยๆค่ะ ก็ขอบคุณอบจกับนายกด้วยนะคะ ที่จัดมาขอบคุณมากค่ะ
ที่เอารถมา บริการนี่มันสบายที่แบบว่าบ่ต้องไปในเมืองบ่ต้องไปไหนมันสบายเขาจะได้รู้ว่าตัวเขาเป็นโรคหยังเป็นหยังเป็นหยัง ดีที่สุดได้อย่างนี้นะมาซะนี่นะ เขาก็บ่จักว่า เขาบ่ถ้าเขาบ่มาตรวจเขาก็บ่รู้ว่าเขาจะเป็นโรคหยังเป็นหยังเป็นหยังนี่นะ นี่เขามาหาเนี่ยมันก็สบายไกลบ้าน สะดวกสบายดีครับ ขอขอบคุณ นายกแล้วก็อบจที่คือบริการดีมาหาพี่หาน้องแถวบ้านนอกบ้านนาอย่างเงี้ยดีครับอย่างเงี้ย
สวัสดีนะคะ ชื่อสายสุนีหว่างพันธ์ค่ะ วันนี้ก็มาทำหน้าที่ของอสมนะคะมาช่วยช่วยเหลือผู้ป่วยที่ว่า มาเอ็กซเรย์ ที่อนามัยผาจุก ของอุตรดิตถ์นะคะก็เรื่องของรถเอ็กซเรย์ที่มาให้บริการกับ คนป่วยที่อนามัยคือมันมีดีมากๆเลยค่ะคือหนึ่งคนป่วยจะไม่ต้องเดินทางไกลค่ะสะดวกสบายเพราะว่าอยู่ใกล้บ้านค่ะสะดวกสบายมากเลยค่ะเป็นเป็นโครงการที่ดีมากค่ะขอบพระคุณนายกอบจ.อุตรดิตถ์นะคะท่านชัยสิริสุภละจินดาขอบพระคุณมากค่ะ